คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะลุงก็พากัน เก็บข้าวเก็บของนะนะคะเพื่อจะไปวังเยี่ยมกันอีกแล้วเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเด้อใครจะไปวังเยี่ยมนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ถินยังไม่ได้ไปนะคะ ยังติดธุระอยู่นะคะ ถ้าวันไหนไม่ติดธุระก็จะตามไปนะคะ ตอนนี้ให้เขาไปก่อนเนาะไปดูที่ดูทางให้เรียบร้อยก่อนเราก็มีธุระอยู่ทางนี้ก็ต้องอยู่ไปซะก่อนเนาะถ้าไม่มีธุระอะไร เดี๋ยวก็จะตามไปเหมือนกันนะคะคือของเยอะค่ะ ก็จะไปทำบ้านทำอะไรหลายอย่างเนาะพากัน เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวแม่ถินก็อยากจะไปอยู่นะคะ แต่ฝากส่งใจไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยตามไป ไม่รู้ว่าจะเสร็จแล้วเมื่อไหร่แล้วเราก็จะไปเนาะไปทีหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปช้าดีกว่าเนาะดีกว่าไม่ไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลุงป้าก็สบายใจที่ไหนก็ เราก็จะสบายใจไปด้วยนะคะ
อ่ะสวัสดีแม่บุญถิน
สวัสดีค่ะ
นี่
มาเด้อ
ร้อนตรงนู้นร้อนไอแอลก็เลอะเลอะ
ร้อนเหมือนกันนั่นแหละ
ไอแอลก็สวัสดีค่ะน้องศักดิ์สิทธิ์
เก็บของไปวังเยี่ยม
โอ้ย
ป้าท้ายบ้านไปหรือเปล่ายังเยี่ยมไปสิคะเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะคุณวันจันทร์ก็สวัสดีค่ะป้าท้ายบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านป้าผู้ใหญ่เงาเงินงอก็โอ้สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะคะคุณสมยศกดให้แล้วป้าสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วเราจะเดินมาห่างๆหน่อยนะมันร้อน
เดิน ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปวังเยี่ยมนะคะ นี่ค่ะ เก็บข้าวเก็บของ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ยูทูบเบอร์ท่านใดจะไปก็เตรียมกระเป๋าเดินทางนะคะ แม่บุญถินคงจะอยู่ที่นี่นะคะ
ป้าคำใสก็อยู่เฮ็ดหยังล่ะ คือบ่ไลฟ์สด
ค่ะ ให้เขาไปเข้าดูที่ดูทางกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ตามไปเหมือนกันนะคะ
ตามไป
แม่บุญถิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าก็ต้องไปค่ะ ไปดูให้เห็นกับตาว่าที่โน่นเขาจะพัฒนานะคะ เพราะว่าไม่เหมือนบ้านเราเป็นบ้านที่แคบๆเนาะ ไม่กว้างขวางเหมือนชาวบ้านชาวเมือง
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ก็เลย
โอ้ยคอยก็ได้
มีธุระอยู่นะคะแม่ถิ่นมีธุระอยู่นะคะ ต้องอยู่ที่ทางนี้ดูแลทางนี้ไปก่อนนะคะ
แต่สูตรนะคะ
ให้ เข้าที่เข้าทางแล้ว ค่อยตามไปนะคะ ก็ยังไม่สายเนาะ
<coughs>
เพราะว่าตอนนี้ให้
มาพบกันตอนสายสาย
ยูทูบเบอร์นะคะโลน ที่เขาไป ทำที่หลับที่นอนก่อนนะคะ เราก็อยู่ที่นี่กันไปเนาะเมาะเมาะแม่แม่เขาเฝ้าบ้านอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าองค์ปู่ปาริจิตก็ยังอยู่ในใจเสมอยังไม่ได้ไปไหนนะคะ เราก็ต้องอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เนาะมากราบไหว้ขอพรกันทุกวันนะคะ เราก็ต้องอยู่ที่นี่กันก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ องค์ปู่ก็อยู่กับเรานี่ค่ะ พอเวลาเขาเคลื่อนย้ายเมื่อไหร่แล้วเราก็ค่อยตามไปเนาะ
คุณสมยงสวัสดีค่ะ คุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณภูโอ้คุณโป้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณโป้ อี ดับเบิลยู สวัสดีนะคะ คุณ หนูกันสวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะ
มีโอกาสเมื่อไหร่เราก็ตามไปนะคะ
คุณหนูกันกดติดตามให้แล้วจ้า
เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งคุณลุงคุณป้านะคะเราก็ไป
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะคุณ
เนี่ยค่ะลุง
คุณสแตมสวัสดีนะคะ คุณทักษออนมาต่อ อี พี สอง เอฟ ซี ค่ะ อ่า คุณหมอ
เนาะ
แม่หมอปีโป้นะคะ สวัสดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ มาเด้อ
<coughs>
เตรียมนั่งร้านนะคะ นั่งร้าน ขึ้นรถสองคันนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ลุงจิมกลับไปอีกใช่ไหม
น่าสงสารคุณลุงคุณป้านะคะ
ลุงจิม ลุงจิมไปอีกใช่ปะ
อยู่ที่นี่ก็
กำลังเตรียมของไปท่าเยี่ยมนะคะ
ว่าดีแล้วก็ยัง มีคนนะคะ วัง
วังเยี่ยมนะคะ
อืม
วังเยี่ยมเนาะลืม
บ้านท่าเยี่ยมอยู่ที่นี่จะไปทำไม ไม่มีพี่น้อง ไปวังเยี่ยมนะคะ ไปวังเยี่ยม
วังเยี่ยมวังเยี่ยม
วานอน
คุณกันจมนสวัสดีค่ะคุณสแตมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสองท่านค่ะ
คุณ
มาเด้อ กินข้าวแล้วบอกวันนี้นะ กินเรียบร้อยแล้วสิ
กินแล้ว เจ้าบอกกินเลย กินแล้วบอก ไปเอามากินแล้วแม่แกงเขียดน้อยอ่ะ
ยัง เดี๋ยว
ไม่ไข่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก่อน
คุณเรนู
ไลฟ์ก่อน
ก็กินอิ่มแล้วกับตาชาญสองคนเพราะว่า
สวัสดีนะคะ คุณ
ขอบคุณค่
ลุงเจ้าไม่กิน
รัศมีสวัสดีนะคะ
ะ
คุณเจ้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสองท่านสองไลค์แล้วนะคะมาเด
คุณภูตา สวัส้ดีนะคะคุณวิชัย
อ มาให้กำลังใจนะคะ ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตน
คุณมา
เก็บนั่งร้านขึ้นรถแล้วนะคะตอนนี้
มาลินีสวัสดีค่ะคุณสมศรี
เก็บข้าวของก่อนนะคะ
คุณสุกัญญาสวัสดีค่ะเจี้ยนะคะ
เก็บข้าวของก่อนเพื่อ ใครที่จะไปวังเยี่ยมก็เตรียมตัวนะคะ เก็บกระเป๋านะคะได้
รุ่ง
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
นะคะ ตอนนี้แม่บุญถิน
คุณเรนู
ก็หนึ่งไลค์แล้วนะคะมาแล้วก็กด
ยังมีธุระอยู่นะคะยัง
คุณแม่ลำพา
หลบกดไลค์ก่อนเนาะขอบคุณมากนะคะ
มาขายของเช่นเดิมนะคะวันนี้ก็มีหน่อไม้มีผักหวาน มีผักชะอม มีกล้วยมีมะนาว
คุณพ่อครับ
มีมะขามเปียกเช่นกันค่ะ
เนี่ย
มาขายเหมือนเดิมนะคะ
อยู่ในนี้เรียบร้อย ยี่สิบห้าบาท
คุณแม่ลำพา คุณเดือนเพ็ญ
<laughs> เอาให้ยี่สิบห้าบาทบ่
ยี่สิบห้าบาท
อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
คุณพ่อไม่ใช้เงิน ใจดี หาเงินให้ลูกให้เมียอย่างเดียว
คุณฟอนี่
ค่ะ ขอบคุณห้าท่านนะคะ
ยี่สิบห้าบาทนี่ก็เหลือมา
ก็
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อมาคอยส่งกำลังใจนะคะ
โอ้ยน้ำตาไหล ไอเนาะ
กำลังเก็บข้าวเก็บของนี่นะคะ
สวัสดีสิบสองท่านนะคะ
มาแล้วค่ะคุณวัชราพร
ที่ไทยบ้านนอกกับบ่าวนุนะคะร้านลุงพล
ประสอนอยู่กับทุกช่องเลยค่ะขอบพระคุณ
นะคะ
คุณเดือนเพ็ญ ขอบคุณทุกคนจ้าที่วังเยี่ยม
ขอบคุณห้าท่านจ้ามาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเนาะเราก็เข้าใจเนาะ เอฟ ซีเนาะ
ใครจะไปวังเยี่ยมด้วยกันก็มาเด้
ขึ้น
อ มารอขึ้นรถเด้อ
เราก็เข้าใจนะคะเพราะว่า เอฟ ซี เขียนให้นะคะเนาะ ว่าช่วงปีมันไม่ไหว
เราก็ไม่ทอดทิ้งคุณลุงคุณป้านะคะ
สวัสดีสิบสี่ท่านนะคะโอ้โห
เราก็จะตามไปทุกที่นะคะ แต่ตอนนี้อากาศยังไม่อำนวยเนาะ
ไปเอาแว่นตามาก่อนนะคะเพราะว่ามันตัวเล็กกระจิบเดียวนะคะ
มีของมาขายค่ะ วันนี้ก็มีกับข้าวมีอะไรมาขายเนาะ
สีขอบพระคุณ
ก็ยังไม่ได้ไปนะคะ
สวัสดีคุณสุวัฒนานะคะสวัสดี
อืม เตรียมข้าวเตรียมของเก็บนั่งร้านนะคะ เผื่อที่จะไป
คุณพนัน
หาแหล่งที่อยู่ที่โน่นนะคะ ก็ต้องได้เตรียมการกันไปเนาะ ต้องได้ก่อสร้างได้ทำอะไรหลายอย่างนะคะ กว่าจะเป็นที่หลับที่นอนได้เนาะ ยูทูบเบอร์ที่นี่ก็ อยู่ที่นี่ไปก่อนนะคะ องค์ปู่ก็ยังอยู่กับเราอยู่เนาะ เราก็ต้องเฝ้าหน้าบ้านนะคะ เฝ้าอยู่ที่กกอกนี่ไปก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะคุณบังออนชาแนลนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ปูนี่ไปใส่เนาะ
มาให้กำลังใจนะคะ ยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บข้าวของนะคะ ย้ายไปอยู่ที่วังเยี่ยมกันนะคะ เราก็จะตามไปทุกที่นะคะ
ชัยสวัสดีนะคะคุณ
อยู่ที่ไหนถ้าสบายใจแล้วเนาะ เราก็ คับที่อยู่ยากนะคะ คับที่ คับใจก็
เสียดายนะพ่อ
เหมือนกันนะคะ คับที่มันอยู่ได้นะคะ แต่คับใจอยู่ไม่ได้นะคะ
ไปตลอด เดือนนี้ไปตลอด
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม
เตรียมเก็บข้าวเก็บของนะคะ
ไปไปมามาอยู่นี่แหละ
ขอบคุณเช่นกันจ้า
หนูหายไอ
อืม มีแต่ มีแต่ไอเลิฟ